ทุกๆ 4 ปี ชาวอเมริกันจะลงคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดี ส่วนใหญ่จะเลือกผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งโดยผ่านการเลือกตั้งขั้นต้นหรือ Primary Primary คล้ายการเลือกตั้งปกติทั่วไป ชาวอเมริกันหลายล้านคนมีส่วนร่วม ในปี 2008 สมาชิกพรรคเดโมแครต 36 ล้านคน และสมาชิกพรรคริพับลิกัน 21 ล้านคน ลงคะแนนเสียงใน Primary พรรคเดโมแครตจัด Primary 37 ครั้ง พรรคริพับลิกันจัด Primary 39 ครั้ง พรรคในแต่ละรัฐจะกำหนดวันจัด Primary แต่รัฐนิวแฮมป์เชียร์จะจัดเป็นรัฐแรกเสมอ ผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งทุกคนต่างหวังจะสร้างกระแสส่งให้แก่การรณรงค์หาเสียงของตน ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของผลกระทบต่อเนื่องทั้งสิ้น ในปี 2008 พรรคเดโมแครตจัด Primary 16 แห่งในวันเดียวกัน เราได้เรียกวันนั้นว่า Tsunami Tuesday ส่วนครั้งนี้เราเรียกว่า Super Tuesday ในวันที่ 6 มีนาคม 2012 พรรคริพับลิกันจัด Primary 7 แห่งในวันเดียวกัน ฤดูกาล Primary มีระยะเวลาถึงเดือนมิถุนายน จากนั้นตัวแทนพรรคที่ได้รับเลือกจะเดินทางไปร่วมการประชุมใหญ่ระดับประเทศ เราไม่ทราบว่าใครจะชนะ แต่นี่คือสิ่งที่เราทราบ ประชาชนเลือกตัวแทนพรรค ผู้แทนพรรคเลือกผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่ง ผู้สมัครจะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ประธานาธิบดีเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกา ประชาชนนำประเทศสหรัฐอเมริกา